ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
วันพุธสัปดาห์ที่15เทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราเห็นพระเป็นเจ้าใช้ประเทศอัสซีเรียไปต่อสู้และลงโทษอิสราเอลที่ไม่ซื่อสัตย์ โดยไปริบเอาข้าวของไปปล้น และอะไรอื่นๆ ที่อัสซีเรียจองหองต้องการปกครองเหนือทุกประเทศ เมื่อไม่ได้ทำตามคำสั่งของพระเจ้า พระเป็นเจ้าจึงโกรธและลงโทษประเทศอัสซีเรีย พระองค์ตรัสว่า ระหว่างคนใช้ขวานกับขวานนั้นอะไรจะเก่งกว่ากัน ขวานจะอวดตัวเก่งกว่าผู้ที่ใช้มันหรือ และพระองค์ก็ไม่ช่วยเหลืออัสซีเรียอีก ในพระวรสารวันนี้เราเห็นพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระบิดาที่ปิดความลับของพระอาณาจักรสวรรค์แก่คนฉลาด หลายคนที่เป็นนักปราชญ์แต่มองข้ามสิ่งที่พระเป็นเจ้าดลใจ ฉะนั้น พระองค์จึงเปิดเผยแก่ผู้ที่ต่ำต้อย พระองค์เสียใจที่เห็นคนมีปัญญาทำลายตนเอง เพราะความหยิ่งยโส แต่พระองค์มีความยินดีที่จะเปิดเผยให้คนต่ำต้อยทั้งชายและหญิง ได้ทราบ และให้พวกเหล่านี้ได้รับพระอาณาจักรของพระเจ้า ในอดีตมีนักปรัชญาคนหนึ่งที่ ไม่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ยังร้ายกว่านั้นอีก เขียนว่าพระเจ้าตายแล้ว แต่เมื่อเขาตาย ชาวบ้านชาวเมืองถือธงโบกไปมาและมีถ้อยคำว่า ชาร์ตบอกว่าพระเจ้าตายแล้ว แต่เวลานี้พระเจ้าบอกว่าชาร์ตตายเรียบร้อยแล้ว เขาตายโดยที่ไม่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเขาก็บอกว่าเขาน่ะเก่งที่สุดในโลก ฉะนั้นคนที่ เป็นคนจองหองเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะ บรรลุถึง ความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์